วัสดีครับผมชาวัสดีครับผมโอ๊ยเอายืนช่องยืนช่อง โอ้โห
อร่อยไหมลิตา
สวัสดีครับ FC ตอนนี้อยู่กับน้องเกียวเกียว กินข้าวมาแต่แล้วพอดีพี่น้องพอดีมื้อนี้ ไปงานร้อยเอ็ดอุ้ยพ่อไม่กินนะพ่อมีฟันอันนี้อยู่ สวัสดี FC หรือยังสวัสดีจ้า FC ก่อนสวัสดีค่ะ ตอนนี้จะทำอะไรคะ เบอร์พี่น้อง
อะไรคะขยะ
โตเกียวเพิ่งกินข้าวอิ่มครับ
เราเรียกคะ
โตเกียวเพิ่งกินข้าวอิ่มครับ โอ้โหขาใหญ่มากเลยเนี่ยป้าป้อนข้าวเยอะเลยเนี่ยขาใหญ่มากเลย
เอามีนาฬิกาเก่งใช่ไหม
โอ้ย ยางมันชุบยางช่วยพี่ชุบ ยางช่วยพี่กันนะ
เป็นตู่
ยางช่วยพี่กันนะ
ก็มากินแล้วลูก
ตบมือเปะเปะตบมือเปะเปะตบมือเปะเปะ
เอาให้โตเกียวกัดกันนะบอกกัน
อ้าว ไปตื่นไป
ตะกี้ได้ตากินดีเลยเนาะก็ยังเคยเห็นได้ตากินอยู่
ตื่นไป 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 ตื่นไปตื่นไปตื่นไป
ตอนหนูเป็นเด็ก ตอนที่หนูเป็นเด็กไม่
อาจีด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 ี
หนูเป็น ตอนนั้นหนูตัวใหญ่ไหม
อ้าว
ตอนน้องเป็นเด็กนะลูก ดูก็นะใหญ่ๆ
อะไรอะไรนี่น่าจี อะไรนี่น่าจี
ตา
อะไรนี่น่าจี ว้าย ว้าย ว้าย
มันเป็น
เอาเดินโชว์
เป็น
เดินโชว์ทีเลย ไปยัง โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
สารพี่ไม่ดู
ยังมันติ่มขาอยู่
พ่อไง
ยังมันติ่มขาอยู่
เป็นสารพี่บไดเกี่ยวเล่นดู
อ้าวหมอลำไง
มัมมัม
หมอลำให้หนูไปไงเอาไงนะ ผมกินข้าวเก่งครับผมกินข้าวเก่ง ไม่รู้ใครล่ะ ใครล่ะ ชีแกมเหรอพี่ชีแกมเหรอ เจ้าจะไปใช้
เมีย
เจ้าจะไปใช้ เดิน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 
โอเคโอเคโอเคเพราะว่า ตอนนั้นพอดีเรียน
อาจารย์พ่อชิ อ่ะ เอามาเว้ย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  อ่ะเจ๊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 
ให้มันเห็น
กลุ่มลุ่ม
รู้สึกว่า
กลุ่มลุ่ม
แต่เห็นแต่นอก
พี่ทีแกมเล่นละครไงละครสั้นไง พี่ทีแกมเล่นละครสั้นไง ตึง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  ไหว ตามหาเอาเลย
เดี๋ยวถามแป๊บนึง โอเคกินน้ำเย็นเหรอคะ
กินน้ำเย็นเหรอคะ
ไม่กินน้ำไม่กินน้ำธรรมดาเหรอ
ไอแคกๆเด้อ
เอาน้ำเย็นกันเนาะ เอาโอเคนะอย่ากินนะ
คืนนี้นะครับเจอกันที่สนามยังกับโกกี
สนามกีฬาดอนกู
ดูแต่ว่าอำเภอ
สนามกีฬาดอนกู อำเภอ
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด เอ้าในห้างอยู่นี่เหรอ
ในห้าง
นี่เหรอในห้างชุมชมนี่เหรอ
แต่เขาพูด
ในห้างแฝดเหรอเหรอครับ เหรอ
ดูอะไรอ่ะ
ในห้างโตเกียวมิวสิคนี่เหรอ
เออถ้าไปดูไปดู ไปไหนเนาะ อะไรคะ
ดื้อไหมเนี่ยถามป้าที่โตเกียวดื้อไหม
กินไปไหนแล้ว
โตเกียวดื้อไหมพี่กินไปแล้ว
แล้ว
โตเกียวดื้อไหมถามป้าที่
โตเกียวกำลังดื้อครับ
ยังมาขึ้นห้องปะ
ยังมาขึ้นกันไทยแล้วยังอยากนอน
นาน
แต่ว่า
ผู้ใดดื้อ
เดียว
ผู้ใดดื้ออ่ะฟอนตาลิงติงติงตาลาลิงติงติงตาลิงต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 ิงอะติงอะติงอะติงติงอะติงอะติงอะติงติงติงอะติงอะติงอะติงติงติง อาโจหน้า FC ดูเลย อาโจหน้าหล่อๆ FC ดูเลยโอ้โห ขาใหญ่ๆนี่ ขาใหญ่ๆนี่ ไอ้นุ่มแก้มไล่ ปีหนึ่งมันจะเช่าได้ป่ะลูก ปีหนึ่งเขาจะหายลาย
ต้องเลยยาวนะ
แต่มันถิงห้อยบ่นี่ แต่ว่ามันแบบคนละคือยังคนละตุ่มเนาะ เป็นคือยังตุ่มใหม่ป่ะนี่
นุ่มมันเดี๋ยวบอกเลย
เอ้า เอ้า เต้นด้วย
ไปไหนมา ไปไหนคะ คาเฟ่เหรอคะ
ไหนบังดูไหนบังแก้มดู ก็ดูแก้มหนึ่ง ก็ดูแก้มหนึ่งก็ดูหนึ่ง
โชว์ฟันโชว์ฟัน
จุบันที่อาปากอา อาโอ้ปากเขียวอะไรกันปะ
เดี๋ยว
กูน่ะ อันนี้เยลลี่แบร์เหรอ ใช่ไหม ใช่เยลลี่แบร์ไหม เป็นอะไร เยลลี่แบร์เยลลี่แบร์ เยลลี่แบร์ เยลลี่แบร์ไหนล่ะ ก็หนังสั่น อ่ะเยลลี่แบร์เยลลี่แบร์ เยลลี่แบร์ว่าไม่เอาใส่ปากมันสกปรก เยลลี่แบร์
โทรหานาฬิกา
อะแต่แต่แต่ อะจริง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  จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา เย้ โอเคครับผมมาอัปเดตน้องโตเกียวเป็นบ่าวแล้ว เป็นบ่าวแล้วหนักด้วยนี่มันจะรู้เดี๋ยวพ่อได้สั่ง
เนี่ยเสียวัคซีนฉีด30
ไอ้ยะ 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 ไอ้
ค่ะ
ใครไปเล่นบ้านบอล
เบอร์พ่อใหญ่เจ้ากับเจ้าลูกสาว
เสียงสร้างโทรศัพท์เลย
อันนี้ของพี่ครับของพี่ครับ ของพี่นี่ครับผม
อุ้ย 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 อุ้ยโอ้เบบีบอนี่ เบบีบอนี่
ดีดี
เบบีบอนี่
เห็นน้องนักกันนักกันน้อง
เบบีบอนี่เบบีโชว์หน้าสิ โชว์แขวด้วย
<laughs>
แขวเราวะ
ในแต่ต้องให้ผู้ใหญ่แปรงฟันให้ใช่ไหมคะ
เอ้าใครแปลมาให้หนูทุกวันเนี่ย ชื่ออะไรคะ แปล เว้ยตอนเช้าใครแปลง
ว้าย พูดเหรอ
ตอนเช้าใครแปลงให้หนู
ใครเป็นให้คะ
ป้า โอเค
ไม่ยังนะ
คุณหมอชื่อฟันชิดปะ
คุณหมอบอกว่าต้องให้ผู้ใหญ่แปรงให้นะคะ
เป็นยาหมอในยาหมอให้เขียวได้เลย
มันอยากหมอเห็นเดียว
อ๋อคุณหมอบอกว่าถ้าเด็กแปลงเองอาจจะได้ไปหาหมอใช่ไหม ถ้าผู้ใหญ่แปลงล่ะได้ไปไหม ไม่ไปใช่ไหมถ้าเกิดผู้ใหญ่แปลงให้ไม่ได้ไปหาหมอใช่ไหม โอเค
ตัวเกียวอะไรครับ เกี่ยวอะไร
โตเกียวแมน
จริงจริง
ต้องไปฟันฟัน
วันเนี้ย ยายเอลผ้าอันเขาคอดฟอนอะไรแบบนี้
หนูฟังไหมอันฟังอะไรตะเกียบหนึ่งสองสามตีติ้งน้องหน่อยตีตีติ้งน้องหน่อย อ่ะชิคแฮนคีปิสเทนเทน
เอาเทนกับพี่ก่อนเทนกับพี่ก่อนเรียน
จม
โอ้ยอยู่น้ำกันกับพร้อมถึงเบิดมือแล้วบัดนี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแม่
อ่ะตกแล้ว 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 อ่ะตกแล้วเอ้ย